สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง ธุดงค์ในแดนสนธยา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ หลังจากวันออกพรรษาได้ไม่นาน พระชาญกับพระนดซึ่งอยู่ที่วัดเดียวกันได้รอนแรมไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความสงบและขัดเกลากิเลสให้ละวางจากความสุขสบาย ในขณะที่พระทั้งสองรูปได้เดินธุดงค์อยู่ในป่าเพื่อจะเดินทางไปยังหมู่บ้านถัดไปโดยใช้ทางลัด พวกท่านก็บังเอิญได้พบกับพรานป่าคนหนึ่งเข้าซึ่งมีลักษณะน่าเกรงขามสักยันต์อักขระทั่วทั้งตัวพวกเขาจึงได้มีการสนทนากัน
ป่าข้างหน้านี้มีอันตรายมากนัก ท่านทั้งสองหลีกเลี่ยงจะดีกว่า เอาเป็นว่ากระผมจะขออาสานำทางให้ได้ไหมครับ
ขอบคุณโยมพรานมากที่มีน้ำใจ เราทั้งสองเดินทางมาเกือบครึ่งค่อนวันแล้ว ปักกลดพักในป่าสักคืนพรุ่งนี้ก็คงได้เข้าหมู่บ้าน ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ท่านทั้งสองเชื่อข้าเถอะยิ่ง2 คืนที่จะถึงนี้เป็นคืนวันพระโกนด้วยแล้วท่านยิ่งไม่ควรไปยังสถานที่แห่งนั้นเด็ดขาดเพราะมันเป็นป่ากินคนผมเป็นคนพื้นที่ผมรู้ดีได้โปรดตามผมมาเถิดให้พ้น2 คืนนี้ก่อนแล้วค่อยออกเดินทางก็ได้
เมื่อพูดคุยกันครู่ใหญ่ๆแต่พระทั้งสองรูปก็ไม่ยอมทำตามคำขอร้องของพราน ทำให้พรานได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ยอมเดินจากไปแต่โดยดี จากนั้นพระชาญกับพระนดจึงได้เดินทางต่อเข้าไปยังป่าที่ลึกขึ้น รอบๆเขตป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ยามโพลเพลตะวันไกลลับเหลี่ยมเขาบรรยากาศหนาวเย็นยะเยือกไม่ได้ผิดแปลกจากป่าทั่วไป แต่มีหมอกปกคลุมจางๆพร้อมด้วยสายลมแผ่วที่หวีดหวิวคล้ายเสียงโหยหวนนั่นช่วยให้นึกถึงความผิดปกติ แต่พระทั้งสองก็คิดในแง่ดีว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติจึงช่วยกันปักกลดและทำกิจวัตรตามวิถีของสงฆ์ จากนั้นต่างก็แยกย้ายกันเข้าไปในกลดเพื่อนั่งสมาธิต่อ จนกระทั่งรุ่งเช้าก็ปรากฏว่าหมอกเหล่านั้นไม่ได้จางลงเลย ยิ่งรอนานกลับยิ่งหนาทึบมากขึ้นไปอีก
มันเกิดอะไรขึ้นกันครับท่าน เรารีบเก็บกลดแล้วก็เดินทางต่อเถอะ
นั่นสิครับท่าน นี่ก็สายมากแล้วแต่กลับมีแต่หมอก หวังว่าเราคงไม่โดนอาถรรพ์เหมือนอย่างที่พรานป่าผู้นั้นบอกหรอกนะ
จะเป็นไปได้ยังไงเล่าเราทั้งสองเป็นพระนะครับไม่ได้ทำผิดศีลใดๆด้วย
ผมก็ไม่แน่ใจหรอกเอาเป็นว่าเรารีบออกเดินทางกันเถอะ เพื่อออกจากตรงนี้ไปแล้วทุกอย่างอาจเป็นปกติก็ได้ เมื่อตกลงกันได้ก็เดินทางต่อแต่เส้นทางกลับเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะไม่สามารถมองเห็นได้สะดวกนัก พอเดินไปสักพักก็ปรากฏว่าท่านทั้งสองได้กลับมายังที่เดิม แม้จะพยายามหาทางออกตลอดทั้งวันแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเลือกไปทางไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาตรงที่เคยปักกลดอยู่เมื่อคืนทุกครั้งไป แม้จะหนักใจเพราะรู้ว่าตอนนี้ท่านทั้งสองรูปกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ แต่พระชาญและพระนดก็พยายามทำสมาธิให้นิ่งระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลา และได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายใดๆมากกว่านี้ คืนนั้นท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มเหมือนเดิม บรรยากาศสงบวังเวงแม้แต่ริดริ่งเรไรก็ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมาแม้แต่น้อยทั้งที่อยู่ในป่าในดงแท้ๆกลับมีแต่เสียงสายลมพัดหวิวโหยหวนเหมือนอย่างในคืนแรก ตกดึกขณะที่พระทั้งสองยังคงนั่งสมาธิอยู่ในกลดนั้นก็มีเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นจนได้ยินชัดเจนว่าเป็นเสียงคนแม้จะแผ่วเบาแหบแห้งมากก็ตาม
หิว หิวเหลือเกิน ขอกินหน่อย ข้าหิว
น้ำเสียงอันเย็นเยือกกล่าว เมื่อพระนดกับพระชาญลืมตาขึ้นมองก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่ารอบๆตัวท่านนั้นเต็มไปด้วยภูตผีรายล้อมหน้าตาของพวกมันน่าเกลียดน่ากลัวบางตนมีลักษณะร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปเนื้อตัวเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง พวกผีต่างแลบลิ้นยาวเฟ้ยออกมาเลียริมฝีปากราวกับกำลังหิวโหยสุดประมาณมองพระทั้งสองรูปเป็นอาหารอันโอชะ
หิว หิวเหลือเกิน ขอกินหน่อย ข้าหิว
คงเป็นเพราะพวกท่านสินะ เราทั้งสองถึงออกจากที่นี่ไม่ได้ หากเราทำอะไรเป็นการลบหลู่ก็ต้องขออภัยด้วย อย่ามาวนเวียนสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย แล้วอาตมาจะสวดส่งวิญญาณให้
ข้าไม่เอา พวกข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ที่นี่คือที่ของเรา แต่พวกข้าหิว หิวเหลือเกิน
หากพวกท่านปล่อยเราออกไปจากป่าแห่งนี้เราก็คงได้มีโอกาสทำบุญให้แก่พวกท่าน จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกันเช่นนี้
ท่านไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ท่านต้องอยู่ที่นี่ จำเอาไว้ ว่าท่านจะออกไปไม่ได้
เสียงของผีตนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมแล้วเดินวนเวียนอยู่รอบๆกลด พระนดกับพระชาญต่างก็หลับตาเข้าสมาธิแล้วสวดแผ่เมตตาให้กับผีตนนั้นก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆเลือนหายไปกับความมืดสนิทของราตรีกาล พระทั้งสองรูปต่างก็ตกอยู่ในความกังวลเมื่อต้องอาถรรพ์ในแดนลับแลที่ไม่อาจหาทางออกได้สงสัยว่าผีพวกนั้นคงรอให้ท่านทั้งสองรูปอดอยากแล้วมรณภาพไปเองจากนั้นก็จะกินกายหยาบของท่านเป็นอาหารแล้วดวงวิญญาณก็คงถูกจองจำอยู่ที่นี่เช่นกัน ท่านนดอย่าเพิ่งท้อใจไปเลย เราเพิ่งติดอยู่ที่นี่แค่2 คืนเท่านั้น ลำธารก็อยู่ใกล้ๆ อย่างน้อย เราก็ยังมีน้ำให้ฉัน ผมก็ได้แต่หวังว่าพรุ่งนี้เราจะหาทางออกไปได้
ผีพวกนั้นดูหิวโหยกันเหลือเกิน หากเราทั้งสองเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ไม่ได้ถือศีลเยี่ยงพระสงฆ์องค์เจ้า ป่านนี้ คงถูกรุมกินทิ้งทั้งเป็นไปแล้ว
สนทนากันอยู่สักครู่ทั้งพระชาและพระนดต่างก็เข้าสมาธิกันอีกครั้ง และพยายามแผ่เมตตาให้กับพวกวิญญาณสัมภเวสีที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดเหล่านั้นเพื่อหวังว่าวันรุ่งขึ้นจะได้ออกไปจากป่าแห่งนี้ได้เสียที แต่ทันใดพวกเขาก็ได้ยินเสียงเรียกอันคุ้นเคย
พระคุณเจ้าอยู่กันที่นี่เอง กระผมตามหาเสียตั้งนาน โยมพลาน มาได้ยังไงเนี่ย ผมแกะรอยตามมา กว่าจะหาทางเข้าได้ก็แทบแย่ เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะครับ
แต่นี่มันดึกมากแล้ว เรารอให้ถึงรุ่งเช้าก่อนไม่ได้หรอโยมพราน เราเป็นพระจะออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืน มันไม่งาม
โธ่ท่านอย่ามาเคร่งครัดวินัยอะไรตอนนี้เลยครับ ไม่อย่างนั้นเราจะตายกันทั้งหมดแน่
เป็นเช่นนี้เอง ถ้าอย่างนั้น เรารีบเดินทางกันดีกว่านะท่านนด พระทั้งสองรูปได้ฟังเรื่องราวจึงตกลงว่าจะตามพรานป่าไปเพื่อความปลอดภัย รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยๆก็ได้พรานตามมาช่วยเหลือ แต่ทันใดนั้นร่างของภูตผีก็ปรากฏตัวขึ้นขัดขวางพวกเขาเอาไว้เสียก่อน
มึงนี่มันช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆนะไอ้ชัย
เฮ้อพวกมึงก็เหมือนกันเป็นผีเป็นห่าไปแล้วยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด นี่มันเรื่องของทางโลกไม่ใช่เรื่องของพวกมึงหลบไปซะ
กูจะไม่มีวันปล่อยให้พวกมึงพาพระสองรูปนี้ไปหรอกไอ้ชัย
ถูกอย่างที่พลานพูดนะโยมพวกโยมตายไปแล้ว ก็ควรทำจิตใจให้สงบ จะได้ไปสู่ที่สงบ
ท่านจะไปรู้อะไรเล่า
เรารีบไปกันเถอะท่านอย่าไปสนใจพวกมันเลย
พรานชัยมีท่าทีร้อนรนและรีบเดินนำหน้าพระทั้งสองรูปเพื่อจะพาออกไปจากแดนอาถรรพ์ แม้แต่ข้าวของหรือกลดก็ยังไม่ได้เก็บ แต่แล้วถูกกลุ่มผีปรากฏตัวเข้าขวางเอาไว้อีก คราวนี้หัวหน้าผีได้เข้ามาทำร้ายพรานชัย ที่เหลือก็เข้าไปรุมถึงเขาอย่างเอาเป็นเอาตายโดยที่พระนดกับพระชาญได้แต่ยืนดูด้วยความตกตะลึง แต่แล้วอยู่ๆร่างของผีพวกนั้นต่างก็ถูกพรานชัยจับโยนไปคนละทิศคนละทาง
ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเหรอเจ้าสมิงร้าย
สมิงงั้นหรือ
สมิงงั้นหรือ
พระนดกับพระชาญก็ได้เห็นว่าร่างกายของพรานค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นเสือรูปร่างใหญ่เท่าควายก็ยิ่งตกตะลึงงันทั้งยังฉงนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ท่านทั้งสองเข้าไปอยู่ในกลดเหมือนเดิมเถอะ ทางนี้พวกข้าจะจัดการให้เอง
แส่หาเรื่องนักคราวนี้ข้าจะทำลายดวงวิญญาณพวกเจ้าให้ดับสูญอย่าได้ผุดอย่าได้เกิดอีกเลย
สมิงร้ายคำรามลั่นแล้วทั้งตัวก็เกิดหมอกควันสีดำพวยพุ่งเข้าไปทำร้ายเหล่าผีนั้นจนโอดร้องโหยหวนด้วยความทรมาน พระนดกับพระชาญนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรดาผีทั้งหลายได้มีพลังมากยิ่งขึ้น เสียงสวดคาถาดังกระหึ่มทำให้สมิงร้ายเสียสมาธิอย่างมากทั้งยังช่วยเพิ่มพลังให้ภูตผีได้มีความแกร่งกล้า จากนั้นพระนดกับพระชาญก็ได้เสกน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วสาดไปที่ร่างของเสือสมิง ทำให้มันล้มลงแล้วดิ้นทุรนทุรายเป็นอย่างมาก ร่างที่เป็นเสือค่อยๆกลับกลายมาเป็นคนที่มีเนื้อตัวเหมือนถูกน้ำร้อนลวกส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
อาตมาไม่คิดเลย ว่าโยมจะหวังดีประสงค์ร้ายกับอาตมาทั้งสอง โยมพลานกลับตัวกลับใจเสียเถิด
พรานเฒ่าได้แต่ร้องโอดครวญในขณะที่บรรดาผีทั้งหลายได้มายืนล้อมหวังจะเอาชีวิตให้สิ้น แต่พระทั้งสองรูปก็ได้ขอบิณฑบาตเอาไว้ พรานชัยจึงรีบหนีไปด้วยความทุลักทุเลเพื่อเอาชีวิตรอด หัวหน้าผีจึงเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง
เมื่อก่อนไอ้ชัยมันเป็นพรานปกตินี่แหละครับแต่เล่นคุณไสยจนของเข้าตัวมันจะกลายเป็นสมิงแล้วออกล่าเหยื่อทุกวันพระวันโกน พวกกระผมเป็นผีป่าถูกฆ่าวิสามันตายยกพวกอย่างที่มันเล่าให้ท่านฟังจริงๆแต่เราก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วยบาปที่สร้างไว้ทำให้เราไปไหนไม่ได้ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะกักขังท่านทั้งสองเอาไว้ที่นี่หรอกขอรับ แม้จะอดอยากแต่พวกเราก็ไม่เคยจับใครกิน ได้แต่รอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากเครือญาติซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ขอเพียงพ้นคืนวันพระไปแล้วท่านก็จะปลอดภัย
เป็นเช่นนี้นี่เอง เราทั้งสองก็ต้องขอโทษพวกท่านด้วย ที่เข้าใจผิด
อาตมาต้องขอขอบคุณโยมทั้งหลายมากที่ให้ความช่วยเหลือ และเชื่อว่าบุญกุศลที่โยมช่วยชีวิตผู้อื่นอยู่เป็นนิจ จะส่งผลให้โยมไปสู่สุคติในไม่ช้า อาตมากับพระชาญจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกท่านทุกๆวัน
หลังจากสนทนากันอยู่ครู่ใหญ่และได้เข้าใจสถานการณ์ต่างๆพระนดกับพระชาญก็ได้เข้าไปพำนักในกลดดังเดิมรอจนถึงรุ่งเช้าจึงได้อำลาภูตผีซึ่งสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้แล้วก็ออกธุดงค์ต่อไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้พบเห็นสมิงพรานชัยอีกเลย ว่ากันว่าเพราะถูกน้ำมนต์ลงอาคมของพระทั้งสองท่านจึงทำให้ไม่สามารถแปลงร่างเป็นสมิงได้อีกต่อไป และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง ธุดงค์ในแดนสนธยา แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ